นิทาน การผจญภัยสุดป่วนของปุยกระต่ายกับโต้งเต่า
ปุยกระต่ายเจ้าป่า ขี้อวดและเร็วสุดๆ ท้าแข่งวิ่งกับโต้งเต่าตัวเล็กผู้เชื่องช้า ทุกตัวในป่าลือฮือ โต้งตอบรับด้วยรอยยิ้มลึกลับ
วันแข่งมาถึง ปุยกระต่ายเริงร่า แต่โต้งเต่าเปิดหลังคอขวัญ เผย จรวดจิ๋วแบบพกพา ทุกตัวอ้าปากค้าง
สัญญาณเริ่ม ปุยกระต่ายวิ่งปรูดปราด แต่โต้งกดปุ่มจรวด โว้ลอยแซงแบบไม่คาดคิด กระต่ายสะดุดตกใจสุดขีด
จรวดของโต้งเกิดดวงหมด ติดคาต้นไม้สูงเสียดฟ้า ปุยกระต่ายเห็นเข้า แทนจะแซงต่อ กลับปีนขึ้นไปช่วย
ทั้งคู่ลงจากต้นไม้ด้วยกัน แม้แข่งไม่จบ แต่กลับได้มิตรภาพ สัตว์ป่าโห่ร้องยินดี พวกเขากลายเป็นคู่หูสุดป่วนแห่งป่าใหญ่
เพื่อนกันดีกว่าชนะ มิตรภาพชนะทุกการแข่งขัน จบแบบ happy ending